เพื่อนๆเคยทำความสะอาดและเคลือบขั้วแบตเตอรี่กันหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยนะครับ มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผม Job Nakub คลิปนี้เป็นการทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่โดยใช้ตัวนี้ battery cleaner ของยี่ห้อ crc นะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัว battery terminal protector ก็คือตัวนี้เป็นตัวเคลือบขั้วแบตเตอรี่เพื่อให้ไม่เกิดการ spark ของขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็ทำให้กระแสไฟจ่ายได้ดี ที่เราต้องทำความสะอาด เพราะว่ามันอาจจะมีคราบกรดคราบแบบนี้ที่หัวขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ได้ทำความสะอาดปุ๊บก็ทำให้พวกการจ่ายกระแสไฟของแบตเตอรี่ได้ดียิ่งขึ้นทำให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ รวมถึงพวกแอร์เย็นอะไรเงี้ยต่างๆทำงาน smooth ขึ้นทุกอย่างเลย ก่อนอื่นต้องถอดแบตเตอรี่ก่อน ให้เราถอดขั้วแบตเตอรี่บวกก่อนนะครับ แต่ว่าเราใส่กลับนะให้ใส่ขั้วลบก่อน crc ตัวนี้ผมก็ซื้อในอินเทอร์เน็ตมานะครับ ก็ซื้อมาน่าจะเกินสองปีนะครับ คือเคยใช้ไปครั้งเดียวอันนี้จะมาลองใช้อีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวตัวเคลือบเนี่ยผมเคลือบตลอดเลย อาจจะเดือนละครั้งอะไรเงี้ย ถ้าเนี่ยมันจะเคลือบแล้วออกจะเป็นสีแดงๆนะครับ มันจะมีขั้วสีแดงๆนิดนึงติดที่ขั้วอยู่ อันนี้เราเอาขั้วบวกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขั้วลบเนี่ยออกทีหลังนะครับ แต่เวลาใส่กลับเนี่ยให้ใส่ขั้วลบก่อนนะครับ ถอดออกมาแล้วก็แยกไว้ให้ขั้วทั้งสองขั้วมันไม่โดนกันนะครับ เห็นไหมนี่มีคราบสีแดงๆอยู่เลย เพราะว่าอันนี้ตัวเคลือบทิ้งไว้ เริ่มต้นก็ทำความสะอาด เห็นตรงนี้มันเหมือนเหมือนคราบอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่คราบกรดหรือเปล่า ก็ผมเอาทิชชู่เช็ดก่อน เสร็จแล้วก็เขาให้เอาไอ้นี่ครับ ตัวนี้ฉีดได้เลย มันจะฉีดนาฉีดออกหรือเปล่าเนี่ย เก่าเลย น้ำยามันจะเป็นสีเหลืองนะครับถ้าถ้ามันเจอกรดนะครับ มันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดง ถ้าเกิดมีน้ำกรดมันพุ่งออกมา แต่ว่าตรงนี้ไม่มีอันไหนที่มันเป็นสีแดงเลย แสดงว่าไม่มีกรดรั่วออกมา เขาให้เราใช้ เขาเรียกว่าใช้แปรง จริงมันต้องใช้เป็นแปรงเหล็กอะไรเงี้ย แปรงทองเหลืองนะ แต่ผมไม่มีก็ใช้นี่ แปรงสีฟันเก่า เนี่ยขัดตรงเนี่ย ตรงขั้วแบตเตอรี่ตรงเนี้ยให้มันสะอาดส่วนในทำความสะอาดบ่อยไม่บ่อยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของเราก็ได้ อาจจะปีละครั้งหกเดือนครั้งก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ว่ามันจะต้องถอดแบตขั้วแบตเตอรี่ พอเราขัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาบอกให้เราทิ้งสิบนาที พอทิ้งไว้สิบนาทีเสร็จแล้วอ่ะให้ใช้น้ำน้ำเปล่าอ่ะเทเพื่อทำความสะอาดนะครับ ทำไมผมบอกว่าถ้ามันมีกรดอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เพราะว่าที่ขวดอ่ะมันเขียนว่า with acid indicator แปลว่าถ้าเจอกรดอ่ะมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหม yellow yellow foam turn pink ก็คือมันจะเปลี่ยนจากสีสีเหลืองเป็นสี pink สี pink ก็คือสีชมพูนะครับ แต่คราวนี้ก็เสร็จแล้ว ก็ฉีดซ้ำไว้ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ ฉีดเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นานๆใช้ที รอสิบนาทีนะครับแล้วกลับมาเจอกัน ก็นี่เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วนะครับก็เอาน้ำมา ระวังขั้วแบตเตอรี่นะให้มันห่างกัน เห็นไหมเนี่ยตัวขั้วเนี่ยใหม่ขึ้นเลยผมว่ามัน ขาวขึ้นอ่ะตรงขั้วเนี้ยขาวขึ้นเลย เดี๋ยวผ้ามาเช็ดก่อน ใหม่ขึ้นนะ ยึดอันนี้กลับไปแล้วนะครับตัว คาดแบตแล้วก็ เวลาติดตั้งกลับเนี่ยให้ติดตั้งตัว ขั้วลบออกก่อนใส่ขั้วลบก่อนนะครับ น้ำยาสีแดงเนี่ยค่อยเราใช้เคลือบเคลือบที่หลังตอนที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือจะฉีดก่อนก็ได้ครับอันนี้ไม่ผิดแต่ประการใด แบตเตอรี่เราก็จะมาขั้วแบตเตอรี่ใหม่ขึ้นนะครับ ไอ้น้ำยาสีแดงเนี่ยตัวเคลือบเนี่ยมันถ้าตามร้านปกติอ่ะเขาจะใช้เป็นอะไรนะเหมือนเป็นวงกลมอะครับเหมือนเขาจะชโลมน้ำมันมาครับไม่ให้เกิดขี้เกลือที่ขั้วตัวนี้ก็จะเหมือนกันหลักการเดียวกัน ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพ่นเคลือบไปเลย เห็นไหมสเปรย์มันออกเป็น สีแดงๆนะครับ อืมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพกคราบขี้เกลือกันคราบขี้เกลือได้เป็นการดูแลแบตเตอรี่ของเรา ฝาไปไหนแล้ว <laughs> หาฝาไม่เจออ๋อฝามันดำมองหาไม่เจอ อืม เห็นน้ำที่พื้นนะก็จะเหลืองๆตามที่เราเทไปเมื่อกี้ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ลองเอาไปหาซื้อก็ได้นะครับเป็น CRC Battery Cleaner แล้วก็ Battery Terminal Protector ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามช่องจอมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ